เตรียมเริ่ม โหลดขึ้นละโหลดขึ้นละจุดสี่ จุดห้า หนึ่งตัน ค้างไว้ที่สามตันอ่ะห้าตันก็ได้ห้าตัน สี่สี่จุดแปดสี่เก้า ห้าตันค้างห้าตันทิ้งไว้แป๊บหนึ่งห้าตันห้าห้าเลี้ยงไว้เลี้ยงห้า เลี้ยงห้าห้าสองห้า ห้าจุดสองตันห้าจุดหนึ่งตัน โอเคไป เจ็ด แปด เก้าตัน สิบตันสิบตันสิบตันไปต่อครับ สิบสองตัน สิบสี่ตันสิบห้าตัน สิบแปด สิบเก้ายี่สิบตันยี่สิบจุดสามยี่สิบสองยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบจุดศูนย์สิบเก้าอ่ะไปต่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งไปเถอะนั่งไปเถอะสามสิบตัน ไปต่อเลยสี่สิบเลย
เสาเอียง สอง
สามเจ็ดสามเก้า สี่สิบตันสี่สิบตันไปต่อครับ สี่เก้าห้าสิบตันห้าสิบจุดหนึ่ง สี่เก้าแปดห้าไปต่อ หกสิบตันอ่ะไปต่อ เรียบร้อย เรียบร้อยเจ็ดสิบก็เรียบร้อยอ่า อ่าเจ็ดสิบตันเรียบร้อยเลยครับ ไป
คือเขียนเรียบร้อยเลยอีฟ
แปดสิบตัน <laughs> อิลาสติกไปต่อ
ฉันฉันฉันต่อไป
โอ้